โอ้ ค่ำแล้ว ขึ้นจากดำนาเรียบร้อยบาดนี้ สาวๆ ขึ้นมาแล้ว หนุ่มๆ ก็ขึ้นมาแล้ว พอดีแล้วบาดเนี่ย เออ ไปอาบน้ำก่อนลูก อาบน้ำก่อนจะมาคั่วเป็ด สาวๆ พร้อมแล้ว จ้า จ้า เพิ่นคือว่าสิไปคั่วอยู่เฮือนพุ้นบ่ อยู่นี่บ่มีน้ำมีไฟเนาะ โอ้ ไปซะนะ ไปอาบน้ำก่อนลูกเฮา สาวๆ ขึ้นจากดำนาแล้ว ไปคั่วเป็ดต่ออีกบาดนี่พี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ มาติดตามต่อ หลังจากที่ดำนาแล้ว เพิ่นก็สิพากันไปตุ้มโฮม กินข้าวแลงบาดนี้ ได้ยินข่าวว่ามีเป็ดสามโตว่าซั่น นั่น ได้กินเป็ดพร้อมบ่นี่ ขึ้นจากดำนาแล้วกะอาบน้ำอาบในก่อน แล้วไปตุ้มโฮมกัน ไปตุ้มโฮมกันไปอาบน้ำบัดนี้ลูกเอ๋ย สาวๆ หนุ่มๆ น้ำบ่ไหลเนาะแม่ป้าเนาะ ซั่น ไปไส ไปอาบไสนี่ ไป อาบน้ำแล้วเฮาก็ไปคั่วเป็ดต่อบาดนี้ ลุยกันเลย คลิปนี้ต่อเนื่องเลยจ้า มาแต่ไสก่อผู้บ่าวผู้สาว มาแต่บ้านละหาน้ำ โอ้ ผู้สาวละหาน้ำ ผู้บ่าวละหาน้ำ มีแต่คนหล่อๆ งามๆ
มาซอย 3-4 มื้อแล้ว
โอ้ มื้อนี้ก็เลยได้กินเป็ดเลย
เออ มื้อนี้ให้กินเป็ด
<laughs> โอเค โอเค ลามาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาพร้อมกับสายฝน ฝนตกบาดเนี่ย โอ้ ทีมงานหนุ่มๆ สาวๆ ผู้ดำนาแล้ว ฮัลโหล สบายดียามมื้อแลงอีกรอบหนึ่ง สาวๆ หอมปิ้งเป็ดแล้ว ฮะ ซอยจุ๊จังได๋ปิ้งเป็ดคือว่า ผู้ใดก็โสด ได้ยินว่าผู้ใดโสดๆ ก็ ผู้ใดโสด ผู้นี้โสดแม่นบ่เนี่ย ยกมือขึ้นมาแล้วมันโสด เพิ่นว่า โสดแล้วหนึ่ง ตอนนี้โสดแล้วหนึ่ง โสดแล้วสอง โสดไหมน่ะ เออ โสด โสดแล้วสาม โอ้ย มีโสดสามสาวเลยมื้อนี้เด้อ บางเว้นนี่ บางเว้นนี่ข้าดำนาอยู่ โสดแล้วสี่ เนี่ย มีโสดทั้งสี่เลยวันนี้ ผู้ใดปิ้งเป็ดบัดเนี่ย ผู้ใดปิ้งเป็ด ผู้ใดปิ้งเป็ด หลังจากที่ดำนาแล้ว ฝนก็ตกบัดนี่ สาวๆ ก็เลยมานั่งถ่ากินปิ้งเป็ด ผู้บ่าวบ่ปิ้งเป็ดให้ผู้สาวกินบ่ผู้บ่าวน่ะ โอ้ แน่นอนแต่ว่าผู้บ่าววะ โอ้ย ปิ้งเป็ดพี่น้อง ปิ้งเป็ด โอ้ น่ะ สดๆ ใหม่ๆ เลยเนาะ อาโธ่ นี่ ปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ด เป็นเมนูสำหรับหนุ่มสาว เมนูปิ้งเป็ด ฝนตกพี่น้องเอ๋ย โอ้ กระนุ่นก้นมัน พ่อครัวนี่จองแล้วเนาะ กระนุ่นก้นเนาะพ่อครัว <laughs> ฝนกระตกพี่น้องบาดนี้ เอ้า หนุ่มสาวเฮาก็มาหลายแล้ว หลังจากที่ไปอาบน้ำอาบในเสร็จสรรพกลับมา แล้วก็มานั่งรวมพลกัน ยังไลฟ์สดติ เอา โอ้ ผู้สาวไลฟ์สดบัดนี้ มา มา เข้ามานั่งนำกัน เพิ่นไลฟ์สดพี่น้อง เพจใดละหั่น เอา บ่ได้ไลฟ์ติ ถ่ายรูป เอา ซั่น มาอีกผู้หนึ่งกำลังมาพุ้นน่ะ เธอ เป็นความสุขของเขา ความสุขของวัยรุ่นเขานี่มีการไล่สดกันพร้อม โอ้ดีดีเลยมีไฟส่องให้พร้อม เพราะว่า มันค่ำแล้ว ไฟมันก็เลยบ่พอปานใดพอดีน้องๆเอาหลอดไฟมาตั้งให้พอดีเลยได้บรรยากาศเลยได้ feel เลย อ๋อไล่สดหาผู้บ่าวสนั่นเลยบัดเนี่ย บรรยากาศอยู่เฮือนเจโยดพี่น้องเอ๋ย แน่ หลังจากที่ ดำหน้าแล้วย่ำมื้อแลงสาวๆเพิ่นก็มารวมตัวกันกินปิ้งเป็ดนั่นมีการไล่สดหาผู้บ่าวพร้อม เอา โสดอย่างเดียว ผู้นี้โสดเต็มร้อย ผู้นี้โสดเต็มร้อย ผู้นี้แห้งโสดแห้งผู้เสือสีม่วงเบอร์12นี่แห้งโสดแห้งเด้อ ผู้เสือขาวๆว่าโสดอยู่หน่อยนึง โสดเต็มร้อยคือกันบ่โอเคแม่นบ่ สาวๆผู้ใดกะตอนนี้คือโสดเต็มร้อยทุกคนล่ะพี่น้องเอา ว้าว ผู้บ่าวกับพ่อผู้บ่าวผู้สาวกับพ่อผู้สาวไปใส่อะไรไม่ใช่ในฝนตกอ่ะ โอ้ยมาหอดฝนตกห้ำพอดีพี่น้องเกือบกับขับรถมาบ่ทัน จะลอยมอเตอร์ไซค์มา หอดฝนห้ำพอดีพี่น้องเอ้ย บ้านปากซองฝนตกแล้วเด้อมื้อนี้หลังจากดำนาแล้วใหม่ๆฝนตกพอดีพอดี บรรยากาศเย็นสบายยามมื้อแลงปิ้งเป็ด อากาศเย็นๆด้วย ไปใส่บ้านเนี่ย พากันไปใส่คือไปจังไหนฝนตก หากิน โอ้แข่งฝนอ๋อเพิ่นอยากได้ feel เพิ่นอยากได้ feel เพิ่นสิไปแข่งฝน ผู้บ่าวปิ้งเป็ดให้ผู้สาวกินทั้งนี้โอ้แน่นอนขนาดเลย อ่ะ ฝนกระตก พี่น้องเอ๋ยเป็ดก็ต้องปิ้ง พวกน่ะมักเรียบร้อยหอมขนาด ทางไหนเห็นอย่างเนาะทางไหนเนาะโอ้ขัวเครื่องในมัน
ที่ได้แปลง
โอ้เห็นเลือดแปลง โอ้มีเลือดแปลงพร้อมพี่น้องเอาแล้วบาดนี่
ขัวก่อน
มีหอดเลือดแปลง
ขัวแล้วก็ไป
ขัวมันสุกก่อนเนาะ ขัวให้มันสุกแล้วก็จังเฮ็ดเลือดแปลงเพิ่นว่า ทางนี้ก็ปิ้งเอา เปียตัวนี้ก็ สุกแล้วบ่เนี่ย หาแต่สับตัวนี้ นี่ไงเครื่องเลือดแปลงเพียบเลย ฝนตกไปบ่ได้ดอกสาวๆจะเฝ้าไปฝนตกอยู่ ฝนเศร้าก่อนจังไป โอ้ยฝนตกใส่รถข่อยละเปียกหมดแล้วเนาะ อัดโท ตกแห้งเลยพี่น้องฝนตกแห้งว่าไงลูกสาว โอ้ยมาจองของหยองอยู่ไหนหน่อยนี่ฮะ มายังกะปิคือน้ำดีแต่กะปิ เอ้า โอ้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเมนูเลือดแปลงพี่น้อง ถ้าแต่ใส่เลือดบาดนี่อ่ะกำลังปรุงรสอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือลวกล้วนเครื่องในใส่กับเนื้อเป็ด ต่อไปก็สิใส่เลือดตัวบาดนี่พี่น้องเลือดแปลง บรรยากาศเป็นกันเองเป็นกันเองมื้อนี้ฝนตกลิ้น นี่เพิ่นกำลังคนน้ำอยู่พี่น้องเฮ็ดเลือดแปลงเพิ่นว่า โธ่ไปจังได๋ปิ้งทั้งนั้น ปิ้งทั้งนี้ก็ไหม้แล้วบัดนี้ หัวเป็ดไหม้แล้ว ปิ้งเป็ดจานบักใหญ่พี่น้องเอ๋ย ตั้งนี้ก็กำลังสิเฮ็ดเลือดแปลง โอ้โห นี่สูตรเพิ่นพี่น้องสูตรเพิ่น เลือดหนึ่งน้ำสอง ใส่จานละถ้วยเลยเพิ่นเฮ็ด นี่ เลือดหนึ่งน้ำสอง อันนี้คือเฮา คั่วให้มันสุกพี่น้องหรือว่าล้วนให้มันสุกนะครับตัวนี้ นะครับจังเอาใส่เลือด ใส่ลงไป นี่คือสูตรเลือดแปลง โอ้ จะน้อยมันก็กล้ามนะพี่น้องบัดนี้ มันจะเป็นคือวุ้นนะครับพี่น้องครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งถ้วย
ต้องลงก่อนเดี๋ยวมัน นี่คือมัน
โอ้
กล้ามขึ้น
คัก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 
ตามสูตรเลย ทดลองมือ
ทดลองทดลอง
จานนี้
ปาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เลือดเปียงเป็ด หกจานบัดนี้จังได๋สิกินเบิดบัดนี้ อ๋อโธ่ ตัวนี้กล้ามแล้วครับก้อนหมูเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการโรยผักหอม ผักหอมห้วยก็ยังในตัวดินอีก ผักหอมห้วยแล้วพี่น้อง เลือดแปลงเป็ด เสร็จเรียบร้อยไปหกจานพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ยเป็ดมันดีเนาะเบิ่งอยู่ในกล่องมันเงียบๆเลยนี่ นี่น้ำมันมัน ตัวนี้กล้ามแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ยกเบิ่งนี่บ่เลื่อนบ่ไหลแสดงว่าเป็นวุ้นแล้วเอาสาวๆมายกกับลูกวันนี้เสร็จแล้ว ในตัวดินมาอีกนี่ในตัวดิน กล้ามแล้วกล้ามแล้ว พร้อมแล้วที่จะรับประทานกันบัดนี้ โอ้ ผู้สาวดำนามื้อนี้ได้กินเลือดแปลงเป็ดได้กินปิ้งเป็ดพร้อม ในตัวดินห้วยน้ำก้นหมูเนาะ สุดท้ายท้ายสุด ให้ผักหอมก่อน น่ากินจังเลย แล้วพี่น้องครับแล้วแล้วบัดนี้คักเลยบัดนี้เอา สุดท้ายโห้ยในตัวดินพี่น้องบัดนี้ โอ้เสร็จแล้ว น่ากินน่ากิน เลือดแปลงเป็ด เอาสาวๆมายกกันเลยลูกมา มาเลยมาเลยมายกกันเลยบัดนี้เด้อแล้วละเด้อ
มีการจำไม่ได้บ่
นี่เอาตัวนี้ ตัวนี้มันกล้ามตัวนี้ มาเลยมาเอาเลยสาวๆเอาเลยตัวนี้ตัวนี้กล้ามเลยตัวนี้ เออ นั่นละ
เดี๋ยวมาก่อนจับดีๆลุยลงเหรอ
เอ้ยเยอะ ไปเลยโอ้ย6 จานบาทนี่จังได้จะกินเบิร์ดบาทเนี่ย เอ้าผู้บ่าวก็เล่นแต่เกมบาทนี่บ่สนใจผู้สาวเลยผู้บ่าวอ่ะ <laughs> โอ้โหมีปิ้งเป็ดด้วยนี่ไงปิ้งเป็ด ตำบักหุ่ง เลือดแปลง อ้าวลุยสาวๆลุยวันนี้หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการดำนาเราก็มากินเลือดแปลงเป็ดแล้วก็ปิ้งเป็ดกันต่อกล้องมั่วในจักหน่อยพี่น้องมันกลางคืนแสงบ่พอบันไดเด้อพี่น้องเด้อ ขอตรวจขออภัยหลายๆสำหรับท่านที่ชมในตอนนี้สาวๆของเราก็หน้าตาสดใสอยู่นะ เนาะตาเหลี่ยมดีอยู่เข้ากล้องตาเหลี่ยมดีอยู่ <laughs> อีหยังลูก โอ้ว่าสิย่างไฟให้ เอาไปจะได้ทั้งเนี่ยโอ้ไม่มีคนครบบ่ โอ้ ปาลีไม่มีคนครบตะลิโตนให้ละบัดนี่ โอ้ดูดหัวเพชรล่ะ <laughs> คลิปนี้อบอุ่นดีพี่น้องนะครับสาวๆ มาร่วมโต๊ะกินข้าวกันนะครับหลังจากที่ดำให้ดำหน้าแล้วขึ้นมาก็เลยมา กินข้าวกินน้ำกันเอาใครจะชิมชิมให้ดูหน่อยผู้ใดสิชิมผู้ใดสวดร้อยเอาผู้ใดสวดร้อยชิมมึงดู <laughs> ผู้ใดสวดร้อยชิมมึง สวดร้อยคนน่ะ เออแม่ผู้สาวมาอีกล่ะ อ่ะซิมมึงดูลูกซิมมึงดูผู้ใดสิซิมก่อนเอา โอ้เพิ่นให้ซิมปิ้งไว้เพิ่นนี่ ปาด คือเป็นตาหยำยากแท้ แซ่บป่ะ แซ่บป่ะ <laughs> ถ้าหยำบ่เป็นตาแซ่บพะโล นี่ครับพี่น้อง เลือดแปลงเลือดแปลง มาใส่ล่ะพ่อกับแม่เจ้าไปใส่ล่ะมาเด้อบัดเนี่ยได้เวลากินข้าวแล้วมาพี่น้องมาจวดจ้าดน้ำกันเฮา กินข้าวแล้วน้ำกันลุยสาวๆหนุ่มๆลุยเลยอ้าวได้เวลาแต่ง นี่เอาเลยลูกเอาเลย มีผู้สาวกินเลือดแปลงพี่น้อง บ่ต้องอายแล้วบ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว <laughs> อายกับบ่ทันเลยลูกเอ้ย เอาหนึ่งสองทวน โอ้ยังข้ายำปิ้งเป็ดอยู่ <laughs> ปิ้งเป็ดข้าเขียวเพิ่นอยู่บัดใดอ่ะ เอาได้สิจบคลิปแล้วได้บาทพี่น้องเอ๋ยสิได้ไปกินคือกันละบาทจ้าลอยก็หิวแล้ว ขออนุญาตไปกินกับน้องๆก่อนบาทนี่นะครับ เลือดแปลงเป็ดปิ้งเป็ดวันนี้ สูตรนี้ ได้สูตรเด็ดเลยมาเนี่ยเอาโอเคสาวๆกินตัวพุ่นเฮามากินตัวพี่เฮาบาทนี่
มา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 เด้อมาเด้อ
อ้าโธ่ดึกก่อนหมู่เลยเพิ่น
อาจารย์หู
จัดปารีเพิ่นแน่นอนขนาดเลยมาเฮาพอครัวบาทนี่ หาพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตกินเลือดแปลงเป็ดน้ำเพิ่นจะค่ำสองค่ำ นะครับแล้วก็ปิ้งเป็ดน้ำนะครับมื้อนี้สาวๆมาเตรียมเฮือนเลยหลังจากที่เพิ่นพากันดำหน้าแล้วเพิ่นก็มากินข้าวอยู่เฮือนเอานี่แหละครับพี่น้องฮักแพงแบ่งปันกันตุ้มโฮมกันนะครับฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเงินคำมีแบ่งปันกันใส่คอเนี่ย
พอจักบาท
เอาตะกร้ามาก็ได้แล้วเตี้ย
เอาจักบาท
เอา2 บาทได้บ่โกหูนี่
พอบ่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 
ไผบ่
เฮานี่ใช่พ่อเจ้าอยู่บ่
โอ้เอาแล้วเตี้ยซะนะเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับขออนุญาตกินข้าวแลงนำกันก่อนพี่น้องจวดจวด